อ้าวมาอีกข่าวหนึ่งอ่านข่าวของเธออะ
อาณัฐพลนะคนนี้นะก็ไม่เบานะล่าสุดมีข่าวก็แบบดูกันมาพักหนึ่งแล้วแหละสำหรับเจี๊ยบชมพูนุชกับอานะคู่นี้เขาก็แบบหวานแหววกันนะ
เอ อ อืม จ้ะ อืม จ้ะ
ล่าสุดเป็นวันเกิดของผู้หญิงนะคือพี่เจี๊ยบ
อืมของเจี๊ยบอืม
ก็แบบมีข่าวกันไงว่าแบบขนาดอาเนี่ยกับเจี๊ยบเนี่ยตัวติดกันแทบจะ 24 ชั่วโมงนะพี่เพนเพราะว่าเวลาแบบที่อาขนาดเขาว่ากันว่านะขนาดอาไปเข้าฟิตเนส
จ้ะ อืม จ้ะ
เจี๊ยบก็ต้องไปเล่นตามอะไรอย่างนี้
ไม่จริงๆแล้วเจี๊ยบไม่ได้ห่วงผู้หญิงนะ พอเข้าฟิตเนสน่ะไม่ได้ห่วงผู้หญิงเข้าเขาห่วงผู้ชาย
ไม่ได้ห่วง เออห่วงห่วงเก้งกวาง เพราะว่าฟิตเนสเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีผู้ชายเล่นอย่างเดียวมันมีแบบสิงสารสัตว์นี้เกินการ
เออถูกต้องถูกต้อง เออใช่อ่านไปเคยเล่นมาแล้วใช่ปะล่ะ
ไม่ถ้าเล่นจะอ้วนขนาดนี้เหรอพี่เพน
อ๋อ <laughs> พี่อุตส่าห์แบบว่านะชงให้น้องนะน้องก็ตกท้ายตัวเองนะเอออ่ะโอเคอ่ะ
เออณจุดนี้นะ ตบต้องตบตัวเองไงคุณแม่บอกว่าอย่าให้คนอื่นทำลายเขาเออ
อ่ะโอเคจ้ะเออ
นะก็เลยแบบว่าไปถามกันนิดนึงว่า
ว่าไปเฝ้าจริงหรือเปล่า
ไปเฝ้าจริงหรือเปล่าแล้วก็ตอนล่าสุดเนี่ยมีวันเกิดของพี่เจี๊ยบเนี่ยอาให้อะไรเป็นของขวัญหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าพี่อาก็บอกว่าแบบไปฉลองกับเพื่อนไปกินข้าวกันกลุ่มแก๊ง
อืม จ้ะ อืม อืมไม่ใช่2 ต่อ 2ใช่ไหม
อยากรู้กลุ่มแก๊งเขาชื่อกลุ่มอะไรนะอ่านลืมไปแล้วอะที่มีพี่นุ่นพี่เจี๊ยบ
น้ำแข็งใสปะ
กลุ่มน้ำแข็งใส
เออ
ก็แบบ
เบาๆอ่ะชื่อสวยอ่ะเออ
กลุ่มนี้คือพี่อาก็ไปเป็นน้ำแข็งใสกับเขาสักคนหนึ่งไง
เออนะ
ก็แบบไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็มีของขวัญเล็กน้อย
อ่า อืมเล็กน้อยนั่นคืออะไรบอกไหม
ก็ไม่บอกไงบอกว่า
อืมเป็นแหวนเพชรหนึ่งวงอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้ยอาจจะแบบ แหวนเพชรอาจจะแต่งกันเลยดีไหม
เออนะ
ณจุดนี้นะก็แบบ
อืม
มีการเซอร์ไพรส์เนี่ยพี่เพนเอาแบบเค้กวันเกิดไปให้
อ๋อ
คนเป็นผู้หญิงนะก็ต้องแบบเอาใจเฮ้ยเขาเป็นแฟนเหรอพี่เพน
แหมเขาเป็นแฟนกันน่ะเออเป็นแฟน เขาไม่ยอมรับแต่พี่พูดเองไงเดี๋ยวนี้
เขาบอกว่า
ถ้าบอกเป็นเพื่อนสนิทคนรู้ใจเนี่ยจริงๆแล้วดาราก็เป็นแฟนหมดละ
เขาบอกว่าแค่ความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นแต่ยังไม่เป็นแฟนนะ
เออ เป็นแฟนแหละเออ step ต่อไปเนี่ยต้องเพิ่มดาราพูดอะไรเราต้องเพิ่ม
อ้าวเหรอ
step ไปนิดนึงเออ
อ๋อ โอเค อันต้องเชื่อพี่เพนนะคะเพราะว่าพี่เพนอยู่วงการประสบการณ์เยอะกว่า <laughs> ณจุดนี้นะก็เลยแบบพอไปถามถึงเรื่องฟิตเนสว่าเอ้ยไปตามเป้ากันจริงๆหรือเปล่านะ
เรารู้กันเรารู้กัน ประสบ ประสบการณ์ถูกต้องเออนะ อืม อ่ะฮะ
พี่อาบอกว่าก็แบบ ไม่ได้ไปอะไรไม่ได้ไปเฝ้าขนาดนั้นหรอกเพราะว่าแบบ
ไม่ได้เฝ้าหรอกอืมเหมือนอาจจะไปรอรับอะไรอย่างงี้รออืม
อา ใช่แล้ว พี่เจี๊ยบเองเขาก็ไปเล่นด้วยไปแบบ
อืม
burn ร่างกายเป็นเรื่องปกติก็ไม่ได้การเฝ้า
อ่าเออใช่ใช่เพราะพี่เห็นเขาโพสต์ในอินสตาแกรมบ่อยๆทางเจี๊ยบอะเออ
เล่นโยคะไงกับนุ่นกับพวกนุ่นนะนุ่นก็เล่นนี่ไง
อ่าใช่
Coyote dance
เออถูกต้องโคโยตี้
เอาแบบเอาไว้ไปโชว์ให้
อ่านต้องพูดติดๆกันหน่อยโคโยตี้แดนซ์
Coyote dance
เออแต่อย่าเว้นช่วงโคโยตี้โคโยตี้
โค โค โยตี้ <laughs> นุ่นไงนุ่นเขาเล่นแบบเหวี่ยงเสาเอาไปโชว์พี่ตอสไง
<laughs> โอเค อ่าเออ <laughs> ใช่
นะ <laughs> เมาส์มอยกันไปเรื่อยไปตามราวนะก็แบบว่าคือการไปเฝ้าครั้งนี้เขาแบบว่าเป็นการแบบ
เมาส์มอยนะเออ เออ
เหมือนคนกลับบ้านทางเดียวกันนะพี่เพนเพราะว่าบ้านพี่อาบ้านพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาอยู่ใกล้กัน
อืมอืม อ่ะฮะ
6 นาทีขับรถถึงเออ
โอ้แป๊บเดียวสาเหตุนี้หรือเปล่าบ้านใกล้กันก็เลยมาปิ๊งปังกันอย่างนี้เออ
ใช่แล้วแบบเอาไปแบบเป็นการไปส่งอ่ะจะไปส่งเธออะไรอย่างนี้ไม่ผิดไม่ใช่เรื่องแปลกคุณผู้ชม
เออใช่ อืม อืม
อย่าว่าไปเพราะว่าเราก็อิจฉาอยากมีคนไปส่งบ้านด้วย
อ่าหวานหวานนะเออ
นะอ่ะต่อมาเป็นข่าวของนักเขาเรียกเขาว่าอะไรนะเป็นนักแสดงแล้วก็นักร้องลูกทุ่งสาวที่แบบโกอินเตอร์นะ
อ่ะว่า อืม อืม จ้ะ
ไปที่บอลิวูดนะคุณผู้ชมคนนี้เลยแอนมิตรชัยนะคะ
อืม จ้ะ
ล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการแบบ ไปเชิญสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ยไปที่อินเดีย
อืมจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้คือเขาได้แถลงข่าวที่เมืองไทยแล้วก็ถ่ายทำเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล
อืม ใช่ เสร็จเรียบร้อย้แล้วแต่ว่า
วแล้วก็จริงๆแล้วก็จะเชิญสื่อมวลชนไป
ไปทำข่าว
ทำข่าวอะไรเงี้ยเปิดตัวที่นู่นอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ล่าสุดก็มีการแบบผิดพลาดนิดหน่อยเพราะว่าทางอินเดียเนี่ย
อืม จ้ะ
เขาโทรมาบอกว่าเออเนี่ยต้องถ่ายฉากเพิ่มนะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบต้องให้แอนมิชาแอนเนี่ยไปบินไปถ่ายทำซึ่งแอนเนี่ยตอนนี้ก็บินกลับมาแล้ว
อืม จ้ะ
ก็เลยจะขอแบบชี้แจงถึงเรื่อง
อืมสาเหตุที่
ราวใช่
ล่าช้าทำไมเป็นอะไรอย่างนี้เป็น
เพราะว่าแบบนัดนักข่าวนัดสื่อมวลชนเนี่ยไว้นานมากแล้วก็เลยต้องชี้แจงกันนิดนึงถูกต้อง
อืม จ้ะ ก็นัดพรุ่งนี้แต่จะมีปัญหาอะไรมีปัญหากับค่ายหนังอินเดียที่นู่นหรือเปล่าเนี่ยพรุ่งนี้เราจะมีคำชี้แจงมาให้ฟังเนาะ
อืม ค่าไหนใช่ ใช่เพราะว่าแอ นเขาจะขอชี้แจงด้วยตัวเองเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
อื ม ใช่มันเป็นเรื่องแบบ
เกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะเราก็ต้องไปติดตามชมกันว่าแอนเขาจะชี้แจงว่ายังไงกันบ้างเนาะพี่เพนเนาะ
ถูกต้อง อืมอ่าอ่ะ
สำหรับคลิปในช่วง
จ้ะ
นี้ของเรานะที่เอามาฝากกันวันนี้นะจะเป็นคลิปของเหล่า AF9 พี่เพนซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นต้องไปติดตามชมในคลิปครับ
อืม ไปชมเลยค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยสิ AF9
สวัสดีค่ะ IF9 ค่ะ
ครับ
ครับโซ F9 ครับ
อืม
สวัสดีครับไบรท์ AF9 ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเนส F9 ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะหลังจากจบการแข่งขันแล้วอืม
ค่ะ ก็ตอนนี้พวกเราก็กำลังเริ่มทัวร์ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆ
ครับ
รวมถึงซ้อมคอนเสิร์ต แล้วก็เตรียมตัวทำอัลบั้มของตัวเองด้วยค่ะ
อืม
ใช่ครับ
อ่ะโซจ๋าพูดถึงคอนเสิร์ตนิดนึงกำลัง
คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับก็ เป็นคอนเสิร์ตที่ ชื่อคอนเสิร์ตว่าก้าวเกินคาดครับ
อืม
ก็จะมีคอนเสิร์ตวันที่ 27 ตุลาคมนี้
อืม
พวกเราตั้งใจทำมากเลยครับคอนเสิร์ตนี้ก็อยากให้ทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
เออทำไมโซ่พูดเหนือจังลูก
อ๋อ มันเป็นสไตล์ครับ
เออ อ่า ไบรท์
ครับผม
พูดถึงความพิเศษในคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อย
ก็สำหรับความพิเศษสำหรับคอนเสิร์ตของพวกเรานะฮะก็
อืม
ตามชื่อคอนเซปต์เลยครับว่าก้าวเกินคาดรับรองว่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์คนดูตลอดทั้งโชว์แน่นอนนะฮะ
อืม อืมเนละจ๊ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่ารูปแบบการทำคอนเสิร์ตของพวกเรา
เออ เออเนละจ๊ะ
ค่ะ กับ เกี่ยวกับอันนี้ใช่ไหมคะเกี่ยวกับคอนเสิร์ตใช่ไหมคะก็
จ้ะ
จะได้เห็นไม้เด็ดแต่ละคนค่ะซึ่งแบบว่าอาจจะเคยเห็นแล้วในเวทีที่ผ่านมาใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้ก็จะรวบรวมที่แบบประสบการณ์ทั้งหมดที่ได้มารวมไว้ในนี้เลยค่ะที่เดียวในคอนเสิร์ตก้าวเกินคาดค่ะ
อืม อืมจะมีซีนหวานๆแต่ละคู่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอ
ก็
อันนี้ไม่รู้
อ
เป็นเซอร์ไพรส์
ครับอันนี้ไม่รู้เซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะ
เออนะอ่ะพูดถึง เพื่อนกินกว่า หลังจากจบมานี้เราแบบได้อยู่ร่วมกัน นานขึ้นไหมหรือว่ายังไง เออ
ก็
เพราะมันต้องทำงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
พวกเราก็ได้อยู่ด้วยกันถึงจะไม่ได้24 ชั่วโมงค่ะแต่ก็เหมือนแค่ไม่ได้นอนที่เดียวกันเฉยๆอะค่ะเพราะว่า
อืม อืม
ตื่นเช้ามาเราก็ต้องเจอหน้ากันเป็น แบบอย่างแรกแล้วก็กว่าจะกลับบ้านก็คือจะต้องแบบหมดวันตลอดอะค่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตลอดแล้วก็
อืม อืม อืม
6 โมงเช้า7 โมงก็ต้องมาเจอกันใหม่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเจอกันเหมือนเดิมค่ะ
อืม อ่ะสำหรับไอซ์เป็นคนที่สอง ของแชมป์ AF รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกอย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกอยากขอบคุณนะคะทุกๆคนที่โหวตให้แล้วก็เป็นกำลังใจที่เชียร์มาตลอดแล้วก็
อืม
ทำให้แอมมีจุดนี้แล้วก็ถึงแม้ตอนแรกจะมีความรู้สึกที่กดดันเล็กๆที่ได้มาเป็นแชมป์คนที่สองซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้พอออกมานอกบ้านแล้วแล้วก็เจอแฟนคลับแล้วก็เหมือนทุกคนได้รู้จักตัวตนจริงๆของเรามากขึ้นแล้วก็มีคนยอมรับเรามากขึ้นชอบเรามากขึ้นก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็อยากทำผลงานต่อไปให้ดี
อืม อืม อืมสำหรับไอซ์นี่ถือว่าเป็นม้ามืด ใน ครั้งนี้
ค่ะ
มีกดดันหรือว่ามีเจอกระแสอะไรที่แบบ ที่เป็นด้านลบบ้างไหม
มันมีบ้างค่ะที่กดดันเพราะว่าณตอนแรกเลยที่ไอได้รับตำแหน่งเนี่ยไอก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเป็นตัวเองแล้ว มันก็เหมือนรู้อยู่ในใจอยู่แล้วค่ะว่ามันต้องมีกระแสในด้านนี้มาบ้างว่าอาจจะไม่เหมาะสมบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
อืม
ก็ต้องเตรียมรับมือค่ะก็ต้องสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องพิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็นว่า
อืม
เราถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นตัวเก่งที่จะได้ที่หนึ่งมาเนี่ยแต่ว่าก็ต้องไม่ทำให้เสียชื่อที่เป็นที่หนึ่งไปแล้วค่ะ
อืมสำหรับเพื่อนๆล่ะครับให้กำลังใจ กันเองยังไงบ้างไม่ใช่เฉพาะสามคนนี้ ยังมี เยอะมากเลย
เลย
นี่ให้กำลังใจเพื่อนกันเต็มเลยอ่ะ สักคนหนึ่ง
ก็ ค่ะก็เราจะรู้จักกันดีแล้วค่ะว่า เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะนิสัยใจคอเป็นยังไงเพราะเราอยู่ด้วยกันมานาน
อืม
ก็จะถ้ามีข่าวอะไรเข้ามาใช่ไหมคะที่ ส่วนมากเนี่ยคุณครูเขาก็จะบอกอยู่แล้วค่ะถ้าออกจากบ้านเนี่ยมันจะต้องมีข่าวนู่นนี่นั่นทำให้เราเนี่ยอาจจะ แตกคอกันได้เงี้ยแต่เราใช้ความไว้ใจกันความรักที่มีให้ต่อกันนะคะมันก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราแบบรู้ใจว่าเออเนี่ยพี่ไอซ์เนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ข่าวที่เข้ามาอย่างเช่นที่พี่ไอซ์แบบโดนเข้ามาในช่วงแรกๆใช่ไหมคะก็จะบอกว่าเออแบบไม่ให้พี่ไอซ์คิดมากเพราะว่าอะไรพี่ไอซ์ก็เหมาะสมอยู่แล้วกับ
อืม อืม
The Winner นะคะเพราะว่าพี่ไอซ์เขามีครบทุกด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นร้องเต้น acting นะคะก็รับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังกับ The Winner หญิงคนที่2ของ AF9 ค่ะ
สุดท้ายฝากคอนเสิร์ต ก้าวเกินคาดของเราหน่อยพวกเราหน่อยอ่ะไบร์ทลูก
ก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนมาชมในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
อืม
มันเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกแน่นอนฮะพวกเรา
อืม
อืม
ตั้งใจเต็มที่มากจริงๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบเราต้องเสียเวลาในการซ้อมทั้งวันอย่างเงี้ย
อืม
รับรองว่าเวทีออกมาเนี่ยสุดๆแน่นอนครับ
อ่
เออ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ
า โอเค
ใช่แล้วค่ะ
27 ตุลาคมนี้ฮะ
ทุกคน
แล้วพบกันนะครับ 27 ตุลาครับ
27 ตุลาคมก้าวเกินคาดคอนเสิร์ตค่ะที่อิมแพคอารีนาเมืองทองธานี
ค่ะ
Yeah.
เย้
นะแต่ละคนนะวันเพราะว่าAF9
อืม
เนี่ยเขามาโปรโมทคอนเสิร์ตพี่เพนกับก้าว
อืมจะต้อง อืม
ต่อไปอะไรนะก้าวกระโดดสักอย่างนั่นแหละอืม
อืม <laughs> ไม่จะบอกว่าพี่เนี่ยจะบอกว่าจำหน้าน้องได้ไม่หมดเลยนะเพราะน้องเย่อะจริงๆแล้วมันซีซั่น9แล้วน่ะ
ใช อืม ถูกต้องก็คือเขาจะมีคอนเสิร์ตชื่อก้าวเกินคาดเออนี่จำได้แล้วก้าวเกินคาด
เออ อืมจำได้แล้วใช่ไหมสมองเริ่มมาแล้วเออสมองเริ่มเบิร์น
ใช่ก็วันเสาร์นี้วันที่ 27 ตุลาคมที่
วันเสาร์นี้แล้ว
Impact Arena เมืองทองธานีนะคุณผู้ชมก็ใครมีบัตรใครก็จับจองกันได้แล้วนะจ๊ะ
อืม อืม FC ต้องไปแน่นอนพี่ว่า
แน่นอนแน่นจริงๆ
จริงๆเขาแบบว่า FC ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะ
AF The Star นี่พลาดไม่ได้
โอ้เนี่ยหนาแน่นนะพลาดไม่ได้นะคือ้ไปไหนแล้วแบบว่าอุ้ยตามแล้วตามติดกันตลอด
โอ แต่ดีนะแล้วอยากก็มีแต่พี่เพนเองก็มี FC เหมือนกันนี่นะเออ
อ๋อเหรอมีนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้เยอะ
เวลาแบบจะไปไหนมาไหนต้องแบบมี
เออถือป้ายอยากพี่อยากมีป้ายไฟ
บอกเขาสิพี่เพน
เออมีป้ายไฟนะนี่เด้ออ๋อจริงเหรอโอ้ยูตายตายละตายละโอ้
เผื่อเขาจะมาติดแบบช ป้ายไฟอะไรอย่างนี้ นะ
เออนะ
รู้สึกยังไงบ้างคะเวลามี FC แต่
โอ้มีแต่พี่ไม่มีป้ายไงถ้ามีป้ายแล้วพี่จะแบบว่าเออตื่นเต้น
มาตามตลอด เออ เอ้าเขาบางทีเขาก็เขินไง FC เออ
เขินใช่ไหมโอเคอ่านมีหรือยัง
ยังเนี่ย
อ๋อเหรอตายละ
มีแต่ไปตามติดเขาตลอด
โอ้
โอ้ซึ่งเขาอยากถามว่าถามเขาไหมว่า
พี่ว่าอ่านอยากถ้าอ่านมีอ่านต้องทำเอง
ทำไมพี่
อ่านเดี๋ยวให้พี่ชูให้
เอาเงินนี้เหรออันนี้
พี่ชูให้อ่านจ่ายตังค์พี่มาเดี๋ยวพี่ทำป้ายไฟให้
อ๋อ พี่เพนคิดเท่าไหร่ นะพี่เพนคิดเท่าไหร่อ่ะ
กันเองไม่แพง
เท่าไหร่
200พอ
อุ้ย
ถูกไปไหม
ถูกไปถูกไปค่าตัวพี่เพนต้องแบบมากกว่านั้นนะ150อะไรอย่างนี้
โอ้ย
ว้าย
แรงตรงนี้เออนะ
แรงนะฮะสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมรายการของเราก็หมดเวลาแล้วเนาะติดตามพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเดียวกันนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้อันกับพี่เพนต้องลาไปก่อนครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ